สวัสดีครับ พูดถึงหุ้น nvda ทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวของ nvda มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับ nvda นะครับ ตอนนี้ Market Cap ของ nvda ได้แซง สอง หุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon แล้วก็ Google เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้นะครับ nvda ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ ของหุ้นที่มี Market Cap มากที่สุดนะครับในโลกของเรานะครับ ตอนนี้ nvda Market Cap อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสองห้า trillion นะครับ ในขณะที่ Google แล้วก็ Amazon ตกลงไปที่อันดับที่ ห้า แล้วก็อันดับที่ หก นะครับ ก็เรียกได้ว่ายังมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากอันดับที่อยู่ท็อป สิบ ที่อยู่อันดับล่างๆนะครับ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กระแส เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์หรืออะไรต่างๆที่หายในช่วงนี้เนี่ยทำให้ nvda ได้รับอานิสงส์ที่ดีมากๆเลยนะครับ นักลงทุนเข้าเก็บ nvda นะครับ ราคาตอนนี้ก็ปาไป เจ็ดร้อยสามสิบเก้า แล้วนะครับ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย คาดว่ามาแน่ๆนะเพื่อนๆ และในตอนนี้นะครับ nvda เนี่ยมีโมเมนตัมที่ดีขนาดนี้เนี่ย เราเนี่ยมาอัปเดตกันนิดนึงนะว่าก่อนหุ้นที่จะประกาศไตรมาสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาที่จะถึงนี้นะครับ nvda เนี่ยมีมุมมองยังไงนะครับ ในมุมมองของนักลงทุนแล้วก็มุมมองของผมเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง nvda คุ้มที่จะเข้าซื้อไหมก่อนที่จะประกาศไตรมาสที่ สี่ นะครับ nvda เนี่ยกำหนดแผนประกาศไตรมาสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ หลังตลาดปิดนะครับ nvda เนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ผลิตชิปให้กับบริษัทที่ทำด้านปัญญาประดิษฐ์ขนาดใหญ่นะครับ เช่น Microsoft นะครับ Google แล้วก็ Meta นะครับ แม้ว่าบริษัทอื่นๆจะสามารถสร้างชิป เอ ไอ ได้นะครับ แต่ปัจจุบันมีเพียงบริษัท nvda เท่านั้นนะครับ ที่นำเสนอชิปที่ทรงพลังเพียงพอที่จะรองรับปริมาณความต้องการที่มากนะครับ แล้วก็ชิปของ nvda เนี่ยมีความแรงนะครับ ที่จะสามารถทำให้บริษัทอื่นๆที่มาซื้อเนี่ยไปต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้นั่นเองนะครับ หุ้น nvda เนี่ยออกมาท้าทายความคาดหวังของทุกคนครับในเกือบ สอง ปีที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และมีการเข้าซื้อจากนักลงทุนทั้งรายใหญ่ รายย่อยและก็สถาบันอย่างต่อเนื่องนะครับ จนดันให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมามากเลยจริงๆนะครับ แม้ว่า nvda เนี่ยจะมีการเติบโตที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็มีพอร์ตโฟลิโอที่กว้างครับ หมายความว่าหุ้นจะมีมูลค่าเติบโตถึง สิบ ล้านล้านดอลลาร์นะครับ กระแสเงินสดในอนาคตเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดเลยนะครับ การพยายามค้นหาขีดจำกัดสูงสุดสำหรับราคาของ nvda นั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยพิสูจน์ได้ยากนะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอย่างที่บอกนะว่าแซง Google แล้วก็ Amazon ไปแล้วนะครับ และก็ยังไม่มีสัญญาณเลยนะครับว่าบริษัทเนี่ยจะชะลอการเติบโตได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับการเติบโตของ nvda นะครับ ราคาที่เราซื้อขายกันในปัจจุบันนะเพื่อนๆ ซื้อขายที่ พี อี แปดสิบสาม เท่าของกำไรนะครับ แล้วก็ ห้าสิบแปด เท่าของ พี บี วี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของหุ้นถึง ห้าสิบแปด เท่าเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่แพงมากๆหุ้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Nvidia ความคาดหวังการเติบโตของ Nvidia เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับ และจะสอดคล้องกับการลดลงเรื่อยๆนะครับ อย่างค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ และจะเติบโตได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีนับจากนี้นะครับ หลังจากที่ Google Microsoft แล้วก็ Meta เนี่ยเขาเริ่มที่จะมีแนวคิดที่จะผลิตชิป เอ ไอ เป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นการพึ่งพา Nvidia เนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะครับในอนาคต แต่ว่า Nvidia เนี่ยเขาก็ยังมีลูกค้าอีกหลากหลายรายนะครับที่มากกว่า Microsoft Meta แล้วก็ Google ที่จะผลิตชิปของตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นความท้าทายหนึ่งเนาะที่ Nvidia จะต้องวางแผนแล้วก็ทำกลยุทธ์ใหม่นะครับว่าถ้า สาม เจ้านี้ซื้อ Product Nvidia ลดลงหรือหากวันใดวันหนึ่งไม่ซื้อ Product กับ Nvidia แล้วเนี่ย Nvidia จะสูญเสีย Market Share ตรงนั้นไปเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับเรามารับทราบข้อมูลของ Nvidia นะครับจากนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับว่า Nvidia ในตอนนี้เนี่ยมันคุ้มไหมที่เราจะเข้าลงทุนก่อนประกาศไตรมาสหรือใครที่อยากจะเข้าเพื่อการตกรถเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะมา support ไอเดียเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันแรกเลยนะครับ อัตราการเติบโตและรายได้ของ Nvidia เนี่ยสูงสุดในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ยิ่งทำ New High ของ Revenue อย่างต่อเนื่องนะครับ และรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และมี Free Cash Flow เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ สำหรับบริษัทที่อยู่ใน sector ของเทคโนโลยีนะครับ และคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตสูงขึ้นในปีนี้นะครับ แต่อาจจะไม่สูงเหมือนกับปี หกหก ที่ผ่านมานะ และการเติบโตคาดหวังนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีนี้นะครับ และจะลดอัตราการเติบโตลงใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ และจะค่อยๆชะลอตัวอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ต่อมานะเพื่อนๆ ลูกค้าเทคโนโลยีรายใหญ่ของ Nvidia เนี่ย ต่างทำงานเกี่ยวกับชิปของตัวเองนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มอย่างที่ผมได้เล่าไปนะว่า บริษัทต่างๆเนี่ยก็จะลดการพึ่งพา Nvidia ให้มากที่สุดนะครับ อย่าง Apple เนี่ยเขาก็มีการทำในเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังพึ่ง Nvidia อยู่นะครับ และถ้าในอนาคตบริษัทอันดับที่สองในปัจจุบันอย่าง Apple เนี่ยลดการพึ่งพา Nvidia ลง Nvidia ก็จะ เสีย Market Share ตรงนี้มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจาก สาม บริษัทที่เราได้กล่าวไปข้างต้นเนาะ อย่าง Microsoft Meta แล้วก็ Google นะครับ Apple ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นลูกค้า NVIDIA มาอย่างยาวนานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ กว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยจะสร้างชิปเซตได้เป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าการจะทำชิปเป็นของตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ จะต้องอาศัย โน้ตฮาว ครับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่จะทำชิปออกมาได้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ได้ต้นทุนที่ถูกนะครับ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาทำตรงนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ จึงเป็น Special ในด้านของชิปเซตนะครับ การที่คู่แข่งจะตาม NVIDIA ทันเนี่ย ก็ต้องใช้ความเก่งนะครับ ต้องรวมคนเก่งมาเยอะพอสมควรนะครับ กว่าที่จะก้าวขึ้นมาสู้กับ NVIDIA หรือว่า นำ NVIDIA ได้นะครับ เอ่อ ถ้าคิดง่ายๆเพื่อนๆ ถ้า Google Meta อะไรพวกนั้นน่ะ มาซื้อตัวคนของ NVIDIA ไป อันนั้นน่ะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ แต่หากว่าคนของ NVIDIA ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ยังรักษาสิทธิบัตร Know How อะไรต่างๆไว้ได้เนี่ย ก็ยากนะครับที่บริษัทเหล่านั้นจะ ตาม NVIDIA ได้ทันนะครับ มุมมองของผมเองนะครับ คิดเห็นยังไงกับหุ้น NVIDIA ในปัจจุบันครับ หุ้น NVIDIA เป็นหนึ่งหุ้น หนึ่งหุ้นนะครับที่เติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับ ในพอร์ตของผมเองนะครับ และตอนนี้หุ้น NVIDIA ก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของพอร์ตของผมนะครับ และ คิดว่ายังไง NVIDIA เนี่ยก็จะเติบโตต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าอัตราการเติบโตในอนาคต จะน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังเติบโตต่อไปนะครับ คิดว่า NVIDIA เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มี Line Product ที่กระจายไปในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นต้นน้ำของยุค เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์อยู่นะเพื่อนๆ คิดว่าถ้า เอ ไอ แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์เข้าถึงทุกคนอย่าง มีนัยสำคัญ ลองนึกถึงในยุคของอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะครับ เข้าถึงยุคของ Wi-Fi ห้าจี อะไรพวกนี้ NVIDIA จะได้รับอานิสงส์มากขึ้นกว่านี้นะครับ และคิดว่า NVIDIA เนี่ยราคาที่ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย เนี่ยยังไงก็ผ่านได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ สำหรับบริษัทเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน ใครมองยาวจริงๆนะครับ คิดว่า NVIDIA เนี่ยยังไงก็คงไม่หายไปจากโลกของเราเร็วๆนี้หรอกครับ และ หุ้น ยักษ์ใหญ่อื่นๆนะกว่าเขาจะทำชิปได้เนี่ย ในขณะนั้นน่ะ NVIDIA คงพัฒนาไปไกลแล้วล่ะครับ เขาคงไม่ปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยทำตามแล้วก็ตีตื้นขึ้นมาได้นะครับ ยังไงเนี่ย วิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ เนาะ ป๋าเจนเซ่นเนี่ย ยังไงแกก็มีโน้ตฮาว มีนวัตกรรมอะไรของต่างต่างๆของแกนะ แล้วก็ชิปในปัจจุบันเนี่ยยิ่งมีความเล็ก มีความฉลาดมากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ และหาก NVIDIA เนี่ยเข้าไปสอดแทรกอยู่ในทุกๆอุตสาหกรรมเนี่ย ยังไงรายได้ของ NVIDIA ก็โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนครับ ถ้าบริษัทไม่โดน disrupt จากทางรัฐบาลเอง หรือไม่เกิดภาวะสงคราม หรือเงินเฟ้ออะไรพวกนี้ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง การเติบโตของ NVIDIA ได้ อันนี้เป็นในมุมมองของผมเองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ใครคิดว่าแพงแล้ว หรือใครคิดว่ายังมีโอกาสให้เติบโตอยู่ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของราคา NVIDIA กันบ้างนะครับ กราฟ Day นะครับ ตอนนี้ก็นักลงทุนเนี่ยเข้าลงทุนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆ เขียวเต็มไปหมดเลยครับ มีทั้งรายใหญ่รายย่อยนะครับ สถาบันเข้าเก็บ NVIDIA กันนะครับ และที่ผ่านมานะครับ จากธันวาปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับ สวยมากเลยเพื่อนๆ เป็น slope exponential ขึ้นไปเลยนะครับ และยังไม่มีทีท่าว่า NVIDIA เนี่ยจะย่อลงมาให้เราได้เก็บเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูช่วงนี้สิ เขาไซด์เวย์ เพราะว่ายังไม่มีโมเมนตัมดีๆอะไรเนาะ แต่พอได้รับโมเมนตัมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย พุ่งทะยานเป็นจรวดไปเลยนะเพื่อนๆ และตอนนี้เนี่ยไม่มีไอเดียในการเข้าลงทุนเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไม่มีแนวรับแนวต้านให้เราได้พิจารณาเลยนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆประมาณนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะรอเนี่ย ไม้ที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยมันค่อนข้างลึกเลยนะครับ และคิดว่าไม่น่าจะลงมาให้เราได้เก็บแล้วนะครับ ถ้าไม่มีวิกฤตจริงๆนะครับ ไม้ที่ให้รอนะครับ ประมาณ สี่ห้าแปด นะครับ ไม้เดียวพอนะครับ อ่ะ เพื่อนๆ หวังว่าน่าจะได้ไอเดียสำหรับ NVIDIA นะครับ อัปเดตมุมมองเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เผื่อใครที่ย้อนกลับมาดูเนาะ จะได้ <laughs> เราก็จะได้ทำนายกันถูกนะว่า เออ เรามาจากอนาคตนะครับ เราก็ย้อนกลับมาคอมเมนต์คลิปนี้ได้นะครับ สรุปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่เล่ามานะครับ สรุปเป็นประโยคง่ายๆ สี่ ประโยคนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ NVIDIA มีอัตรากำไรและการเติบโตที่สูงมากนะครับ อันที่สองนะครับ บริษัทคาดว่าการเติบโตเนี่ยจะลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ อันที่สามนะครับ บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับ จะผลิตชิปเป็นของตัวเองนะครับ อาจจะทำให้รายได้และอัตรากำไรของ NVIDIA เนี่ยลดลงนะครับ และอันสุดท้ายเลยนะครับ หุ้น NVIDIA มีมูลค่านะครับ โดยคำนึงถึงการเติบโตในอนาคตนะครับ ที่อาจจะลดลงครับ รวมถึงราคาของ NVIDIA เนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ และกำไรของ NVIDIA เนี่ยยังไม่ได้มากมายขนาดที่จะทำให้ พี อี เนี่ยลดลงมาขนาดนั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นข้อมูลของ NVIDIA ที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับ พูดถึง NVIDIA แต่ไม่พูดถึง SMCI มันก็ยังไงอยู่นะครับ กับแฝดพี่แฝดน้องกาซะลอง ซ้องปีนะครับสำหรับหุ้นของ SMCI supermicrocomputer นะครับ ตอนนี้เนี่ยเติบโตแซง NVIDIA ไปแล้วนะครับ และในปี สองพันยี่สิบสาม มีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผลประกอบการเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ไตรมาสล่าสุดประกาศออกมาก็แข็งแกร่งแล้วก็ดีเยี่ยมเลยนะครับ จนทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยออกมาประกาศอัปเกรดนะครับ การเติบโตของ SMCI นะครับ ตอนนี้เนี่ย SMCI เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับที่เหนือกว่า NVIDIA อย่างมากนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยมีหุ้นเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเลยนะครับ SMCI ตอนนี้มีราคาที่แซงหน้า NVIDIA ไปแล้วนะครับ ในแง่ของ ประสิทธิภาพระยะยาวนะครับ โดยได้รับผลตอบแทน ห้า ปีเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับ NVIDIA ที่เทียบที่ระยะ ห้า ปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Supermicro เนี่ยดำเนินการในฐานะบริษัท ที่ มีโครงสร้างพื้นฐานที่เชี่ยวชาญด้านฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ของศูนย์ข้อมูล ซึ่งมีความต้องการสูงจากความต้องการของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ความก้าวหน้าของ เอ ไอ ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ และในไตรมาสล่าสุดเนี่ย SMCI กล่าวว่ามีรายงานประมาณการครับประมาณ สามจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งสูงกว่าไตรมาสก่อนหน้า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และสูงกว่าไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ และบริษัทเนี่ยได้เพิ่มแนวทางรายได้นะครับทั้งปีเป็นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งสูงกว่าคำแนะนำ ก่อนหน้านะครับที่ สิบถึงสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์อย่างมีนัยสำคัญเพื่อนๆ และประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ SMCI นะครับ ถูกนำไปใช้กับ ช่องที่ ทำด้าน เอ ไอ นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดใหม่นะครับ ซึ่งช่วยอธิบายได้ดีมากๆเลยนะว่าทำไมหุ้นของ SMCI เนี่ยถึงโตได้มาก ขนาดนี้ครับใน ท่ามกลางความ ไฮของ เอ ไอ ในปัจจุบันครับ ซึ่งคนที่ได้รับอานิสงส์ตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า SMCI ได้ไปเต็มๆเลยนะเพื่อนๆ และ SMCI เนี่ยตอนนี้มีแผนครับกำลังสร้างโรงงานการผลิตแห่งใหม่นะครับในประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งคาดว่ากำลังการผลิต ใหม่เนี่ยจะ เพิ่มกำลังได้มากขึ้นนะครับ และรองรับกับความต้องการของ Data Center นะครับ ฮาร์ดแวร์ เซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่จะมากขึ้นในอนาคตนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันเนาะที่ ช่วยสนับสนุนครับว่าหุ้นของ SMCI เนี่ยพื้นฐานตอนนี้เนี่ยดีมากๆนะครับ รวมถึงโมเมนตัมอะไรทุกอย่างก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูมุมมองของผมกันบ้างนะครับว่าผมคิดเห็นยังไงกับหุ้นของ SMCI นะครับ ส่วนตัวก็คิดว่ายังเป็นหุ้นที่เติบโตได้อีกมากเลยนะครับ เพราะ Market Cap ตอนนี้เนี่ยของเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมฮะ ยังเป็นหุ้นขนาดใหญ่อยู่นะครับ เขาเนี่ยยังสามารถก้าวขึ้นไปเป็นหุ้น ขนาด Big หรือว่าเป็น Mega Cap เนี่ยได้ ยังมีแกลบให้เขาได้โตอีกเยอะเลยนะเพื่อนๆ ตราบใดที่ SMCI ยังไม่เป็น Mega Cap นะครับ ยังมูลค่าทางการตลาดยังไม่ถึง สองพัน ล้านเหรียญเนี่ย ตอนนั้นจนถึงตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ายังมี gap ให้ SMCI เนี่ยเติบโตได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และผมเนี่ยมองถึงขั้นนั้นเลยนะว่า SMCI เนี่ยน่าจะก้าวขึ้นไปเป็น Mega Cap ได้ในสักวันหนึ่งครับ แต่มันจะช้าจะเร็ว อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเชื่อมั่นในหุ้นที่มีศักยภาพอย่าง SMCI นะครับ ว่าวันใดวันหนึ่งต้องไปถึงแน่นอนครับ ราคาในปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่เราที่จะต้องผ่านนะเพื่อนๆ และในอนาคตเนี่ยยังไงนะครับ มูลค่าทางการตลาดของ SMCI เนี่ยโตถึงตอนนั้นแน่ๆนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นต่างนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่เชื่อเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์มาสนับสนุนกันได้นะครับ ไม่ได้ชี้ช่องให้เพื่อนๆเข้าไปลงทุน SMCI ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาสูงแล้วนะครับ แต่สูงที่ว่าในปัจจุบันอย่างที่ผมพูดไปหลายๆคลิปเนาะ มันก็ยังสูงได้อีกนะเพื่อนๆ และ พี อี ในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ในส่วนของราคาของ SMCI เนี่ยไม่มีไอเดียเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ยพอทำไฮไปเรียบร้อยนะครับ และหุ้นก็พุ่งทะลุเพดานไปเรียบร้อยนะครับ จากเดิมที่ไซด์เวย์คล้ายๆกับ nvdia เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีจุดให้เข้าซื้อเลยนะเพื่อนๆ ใครเนี่ยที่จะเข้าเก็บตอนนี้เนี่ยตอบไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะเติบโตต่อไปในอนาคตได้ไหม หรือว่าจะดอยนะครับ อยู่ที่มุมมองเพื่อนๆ อย่างที่ผมบอกครับว่ามองสั้นหรือมองยาวมากแค่ไหนนะครับ และถ้าเพื่อนๆสังเกตนะว่านักลงทุนเนี่ยเข้าเก็บตลอดนะครับ จากช่วงเดิมที่หุ้นไซด์เวย์นะครับ หุ้นนักลงทุนเนี่ยขายออกกันนะครับ และเข้ามาทยอยเก็บในช่วงนี้จึงทำให้หุ้นพุ่งเนี่ยทะยานเลยนะครับ หลังจากที่ประกาศไตรมาสออกมา เพื่อนๆคนไหนที่จะวางแผนเข้า SMCI ขอให้พิจารณาข้อมูลให้ถี่ถ้วนนะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงจริงๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมองยาวแบบที่ผมว่านะครับ การเข้าไปเก็บ SMCI ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ต้องกัดฟันกัดใจเข้าอ่ะเพื่อนๆ เพราะเราจะรอให้มันย่อเนี่ย หุ้นที่มันมีประสิทธิภาพขนาดนี้เนี่ย เขาคงไม่ย่อให้เราลงมาเก็บง่ายๆนะครับเพื่อนๆ น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับกาสะลองซ้องปีบ nvdia SMCI นะครับ ก็จับมือกันเติบโตนะครับ และจับมือกันเดินเข้าเส้นชัยนะครับว่า สองตัวเนี้ยจะช่วยให้เพื่อนๆถึงเป้าหมายได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีอยู่ในพอร์ตของเรานะครับ และควรวางสัดส่วนให้พอเหมาะนะเพื่อนๆ อย่า all in ในหุ้นตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียวนะครับ กระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงใครที่อยากจะ support ช่องสมัครสมาชิกช่องนะครับ ก็ ก็ยินดีเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในโลกของการลงทุนนะครับ และใครเนี่ยมีอะไรอัปเดตนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ